เข่าเออหมดยกก่อนหมดยกก่อนใจเย็นใจเย็นโอ้โห เอาละครับสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับวันนี้เราอยู่ในคู่เอกนำรายการนะในช่วงที่สองครับศึกมวยมันส์สนั่นเมืองครับที่เวทีมวยรังสิตครับฝ่ายแดงครับท้าชนเล็กนะปะทะกับมรกตดำครับ เปิดมายกสามเลยครับคู่นี้ครับ โอ้ยตกเวทีแล้ว <laughs> มวยอาวุธหนักแรงทั้งคู่ครับ นับน็อกหรือเปล่ามารอดูครับคู่นี้ครับ เก๋ากว่านี่ท้าชนเล็กแน่นอนครับ ช่วงหลังนี่ก็สดเหลือเกินครับมรกตดำ โอ้ยแทงขวา ตีไปครับ สดกับเก๋าครับอยู่ที่ใครมารอดู โอ้ยโดนเหลี่ยมไปครับหงายท้องเลย อู้ต่อยท้องครับ มีแอบสะดุ้ง ตีไป โอ้ยซ้ายครับ เริ่มบี้แล้วท้าชนเล็ก ท้าชนเล็กเริ่มบี้แล้วครับ เหนือตัวดีด้วย ตี มรกตดำนี่ใส่ความใหญ่ครับ จับนายตีเข่าครับ โอ้ยแล้วถอดออกมาไม่ได้ครับท้าชนเล็ก นี่เข้าในไว้ครับตีไป โอ้ยต่อท้องนี่เบ่งกล้ามโชว์ไปเลยมาเด้เอ้ยมาเด้โอ้ยมาเด้ไอ้ถูกคู่จริงๆนะคู่นี้ แทงไป โอ้ยโดนเหลี่ยม ล้มไปแล้วครับยิ้มเขินๆนะท้าชนเล็ก หมัดไม่โดนครับ เบียดมาออกไม่ออกครับยังไงครับ นี่แทงขวาไปเลย นี่ต่อยหมัดไม่โดนด้วย ไอ้ขวางหน้า ขวาไปโอ้ย จับในจับในยังไงดิ้นอยู่ ยังดิ้นอยู่ ไอ้ ใครหมดเนี่ยเป็นเรื่องแน่ครับ วัดกันที่พลังอะคู่นี้ บอกเลย พลังล้วนๆต่อยท้อเข่าเออหมดยกก่อนหมดยกก่อนใจเย็นใจเย็นโอ้โห อ่ายกสี่ปล่อยตัวมาครับ ไปเอาเข้าในมาครับ มรกตดำ ตีจับในได้ตีครับใส่ความใหญ่ครับ ซ้ายหลุด อ่า ซ้ายไป เดินต่อยหมัดไปท้าชนเล็ก เอาไงครับ ขวาหลุด ต่อยท้องโอ้ยแข้งขวาดีแล้วว่า โอ้เปรียวเหลือเกินนะไอ้แดง โอ้ยต่อยหมัดต่อยท้องโดนแข้งสวนแข้งขวา ขวาคืนไม่โดนครับขวาไป คอโหนกดมาตีครับ กดดำตีครับ แข้งขวาโอ้ยโดนโหน เอ้ยเลยเลยเลย แข้งขวาไปครับโอ้ยืนให้เราเตะเฉยเลยครับแดงท้าชนเล็ก ไอ้ ขวาไปครับ ขวางหน้าแทง ขวาไปครับท้าชนเล็ก ต่อยหมัดไปครับ แล้วก็ดำแข้งขวาคืน ยังไงกวาดไปไม่ลงครับ รู้ทันนะโอ้ยต่อยหมัดขวา ต่อยหมัดไปแข้งขวาคืนขวาไป ขวาไป ขายาว น่าจะหลอกแข้งซ้ายครับดูตั้งเข่ายันไว้กดคอลงมาครับ หมัดไม่โดนครับตี นายมาไอ้ เหมือนแดงหมดว่ะ ไอ้ โหนเข้าให้เลยครับ ตัวใหญ่โหนตัวเล็กแล้วตอนนี้ หมดยกที่สี่ครับ มาครับปล่อยมาครับยกสุดท้ายครับ ดูทรงแล้วเก่าน่าจะ เอาความสดไม่อยู่ โอ้กำลังมาดีๆอยู่แล้วแดง ยกเมื่อกี้ทำท่ามันจะยอมเฉยเลย สบายแล้วครับตอนนี้น้ำเงิน มรกตดำชิวๆเลยครับ ร้อยทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ ท้าชนเล็ก โอ้ยบวกศอกอ่ามรมรกตดำ ตอนแรกคาดว่าจะไม่ครบยกกันด้วยคู่นี้โอ้โหแทงซ้ายครับ ตีไป อืมศอกขวา ต่อยหมัดไว้ครับต่อยหมัด ไม่น่ามีอะไรแล้วรอระฆังแล้วตอนนี้ รอระฆังแล้วครับ รอระฆังแล้วรอระฆัง โอ้โหดีดขวาไป หมดยกสุดท้ายครับ ก้มกราบเลยครับ น่ารู้สภาพครับท้าชนเล็ก โอ้สดต่อเนื่องเลยครับ มรกตดำครับ รอดูผลการชูมือครับนี่มั่นใจครับขึ้นเชือกแน่นอนอยู่แล้วครับ เป็นน้ำเงินครับมรกตดำครับเอาชนะคะแนนท้าชนเล็กครับ ยังก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ